เลยข่าวแรกเนี่ยเริ่มที่จังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดชุมพรจัดมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและก็เด็กพิการในมูลนิธิคุณผมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ <coughs> เมื่อเรแต่ว่านะครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายวีซ่าภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาในโครงการทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและก็เด็กพิการมูลนิธิคุณผมโดยมีผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมรับทุนทั้งเม็ดเนี่ยร้อยห้าทุนณ หอประชุมจังหวัดชุมพรศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร
ค่ะ
ทูลกระหม่อมยิ่งอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานมูลนิธิคุณผมได้จะตั้งโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อให้เด็กพิการเนี่ยได้รับการพัฒนาสมรรถภาพและก็ได้รับการศึกษาที่ตรงตามความจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลโดยการจัดสรรทุนการศึกษาให้กับเด็กพิการทุกประเภทนะครับที่มีฐานะครอบครัวยากจนและขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดชุมพรในจัดสรรโควต้าทุนการศึกษาทั้งแม่เนี่ยร้อยห้าทุนและก็ทุนละ ห้าพัน บาทรวมทั้งสิ้นเนี่ย ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทโดยมอบหมายให้ศูนย์ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชุมพรพิจารณาคัดเลือกนักเรียนออทิสติกและก็นักเรียนพิการทุกประเภทในจังหวัดชุมพรค่ารับทุนดังกล่าวครับ
ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้อ่านพระราชดำรัสในทูลกระหม่อมยิ่งอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีผู้ปกครองแดกทีได้รับประทานทุนการศึกษาตั้งสำนึกในพระพระกรุณาธิคุณค่ะและจะนำทุนที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดในการพัฒนาศักยภาพเด็กผู้พิการด้านต่างๆให้สามารถอยู่รวมกับคนปกติได้ในสังคมอย่างมีความสุขและก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิคุณภูมิต่อไปค่ะ อ่านะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆการมอบทุนการศึกษานั่นเองนะคะพี่เบาเกรียง
อืม